อันเดียวครับ
เฮ้ย ถึงเหรอ โอ
เฮ้ย
้ยเฮ้ยอัดเต็มเลย มันต้องสู้แล้ว มอเตอร์ฉีดยัง เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย ที่ล็อกฐานที่ล็อกฐานใส่ยังเฮ้ย
เอาจริงเหรอจริงเหรอ ไม่รู้พี่ก่อนแล้วพี่ว่าไง
เอาแล้วมัน
รอถ่ายหลุดโค้งเนี่ย
มันรอบชิงมันไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้ว เออ เฮ้ยฐานชาร์จยัง
รอบที่ผ่านก็รอบนี้แหละดูทรงแล้วรอบเนี้ย
ป๋าหลบแชมป์หน่อยป๋า
นี่แชมป์แชมป์เอาไปลุย
เอ้ย มันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เฮ้ยที่ชาร์จ
บอกไม่ใช่รถกู
เฮ้ยอย่ามือสั่นอย่ามือสั่น
บอกให้รถกูเรียบร้อยไปแล้ว
อ่าครับสามคันครับ
เออ
รอบชิงนะครับ รุ่น OPP ตากล่องนะครับ
เปิดหัวฐานทิ้งหน่อย เออ
อ่าเผายางก่อนเผายาง
เอาละครับออกตัวแล้วจับแล้ว
โอ้ย
เรียบร้อยอ้าวแล้วก็ตอนนี้ครับรอพี่ต้นครบครับหนึ่งโดยครบครับอ้าวดีครับดีครับ
เฮ้ย อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเอาใหม่เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เฮ้ย
ดีครับ ได้โอกาสครับดีครับดีครับ
เฮ้ยที่ล็อกฐานหลุดเปล่า
เอาละครับลบกันเลยครับลบกันเลยครับ
เอาแล้วเมื่อกี้มันไปเกี่ยวอะไรอ่ะ
ยังไงดูก่อนพี่ไหม
ตั้งดูให้น้องหน่อย
เออดูก่อนดูก่อนครับอะไรเป็นอันนี้ดีกว่าครับดูก่อนครับดูก่อนครับ
เราเช็คก่อนของเราอ่ะเช็คก่อน
ในใจไอ้ยเมื่อกี้เห็นป่ะเห็นเมื่อกี้นี่ป่ะ
มันตกลงไอ้นี่พอดีอ่ะ
เออเมื่อกี้เห็นหมดเลยอะหน้าเหวอเลยเมื่อกี้เหวอ
เออ
เป็นไรวะ
ออกตัวไม่ถึงไหนเลย
ออกตัวนำรถเลยเฮียโดนไม่พ้น
อ๋อ หน้าเหวอเลยเมื่อกี้เมื่อกี้เขาไม่หลุดอะ
เป็นไรวะเมื่อกี้
เฮ้ยเผายางเผายางก่อนเผายางก่อนเผายาง
ทันหมด สวัสดีพี่ๆเขาก่อนก่อนปล่อยสวัสดีพี่ๆเขาก่อน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอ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 พี่เขาก่อนขอพี่เขาก่อนขอแชมป์นะครับเออ
เอาละครับ วันนี้นะน้องเซฟจะเป็นแชมป์แรกนะครับแชมป์แชมป์แชมป์แรกของน้องเซฟหรือเปล่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวคอยดู
อันนี้อันนี้เจ้าของร้านนะครับ เจ้าของร้าน เจ้าของร้านทีเคนะครับ
พี่ต้นครับพี่ต้นครับ น้องรอแล้วพี่
อันเนี้ยอินดี้นะครับ
ครับพี่
อินดี้กระประพฤกษ์ครับ เจ้าของร้านทีเคครับ
ครับ
นี่ลงยูทูบกันไหนพี่ชวนชวนเขามาเล่นเยอะหน่อยครับ
ใช่ใช่ลงอยู่ลงอยู่
ช่วงนี้ร้อนนะ
เอาละครับมาครับรอบชิงนะครับ รอบนี้นะครับ ระหว่างพี่ต้นนะครับ KTM และน้องเซฟนะครับ ขอบคุณลุงต้นกับน้องเซฟครับขอแชมป์ผมหน่อยแชมป์แรกนะครับจะได้แชมป์แรกหรือเปล่าวันนี้นะครับ
มาแล้วครับมาแล้ว
เอาครับออกแล้วครับ มาแล้วครับ
มาแล้ว
เอาแล้วครับสีแดงมีอาการครับเอารอบแรกถัดไปครับของพี่ต้นนำอยู่นะครับ โอ้ยน้องเซฟเข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วครับมาแล้วครับรอบสุดท้ายครับรอบสุดท้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไล่แรงไล่แรง ไล่แรงรอบไหน
ลงท้ายยังไงครับจับนี้
เฮ้ยรอดเว้ย
พี่ต้น พี่ต้นนำครับเอาครับข้างหลังยังไงได้ที่หนึ่งที่สองที่สามใครเอ้ยพี่ต้นที่หนึ่งนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แล้วก็เคเดียที่สองน้องเซฟที่สามนะครับอ่ารุ่นต่อไปครับ standard ครับ.